แทนครับช่อง True4U เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เขามีการนำเอาหนังประมาณ 40 เรื่องเนี่ยมายำใหญ่โดยทำออกมาในมิติของการล้อเลียน
โอ้
ล้อเลียนองค์บากใช้ชื่อว่าองค์บากล้อเลียนจันชราจากจันดารา
เออ
แล้วก็ล้อเลียนบุปผาราตรีเป็นบุปผาโรตี
โอเค
แล้วก็ล้อเลียนลัดดาแลนด์เป็นรัชดาแลนด์แล้วก็ล้อเลียนรถไฟฟ้ามาหานะเธอการไฟฟ้ามาหานะเธอ
ครับ
โอ้แล้วก็อันนี้ฮามากวัยรุ่นพังร้าน
อ๋อของจริงคือพันล้านอันนี้พังร้าน
แน่นอนครับ
ครับ
แล้วก็ปล้นนยาเนี่ยถูกล้อเลียนให้เป็นปล้นนยาภาพยนตร์เหล่านี้เนี่ยเมื่อมันเกิด feedback ที่ดีทาง True4U นั้นก็เลยปลุกปั้นแล้วก็สร้างหนังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งร่วมมือกับ Right Comedy เพื่อวางแผนสร้างเป็นหนังตลกล้อเลียนทั้งหมด 5 เรื่องโดยจะประเดิมเรื่องแรกใช้ชื่อว่าสัปเหน่อล้อเลียนสัปเหร่อ
อืม นี่แหละฮะซึ่งก็บอกว่า5เรื่องใช่ไหมครับก็บอกว่าตอนนี้ทาง
ใช่
True เนี่ยเขาทำแบบสเกลประมาณ
ใช่
tele แบบ movie อ่ะก็คือฉายในโทรทัศน์เนี่ยนะครับมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นสำคัญก็คือเป็นหนังที่ดูง่าย
ถูก ครับ ใช่
แล้วก็คุณจะไม่ต้องจดจ่อกับเนื้อเรื่องเส้นเรื่องอะไรให้มันแบบหนักหัว
ถูก
นะฮะก็จะเป็นเรื่องราวตลกๆเสียงหัวเราะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้ตลกเล่นทั้งหมดเลย
หนังเรื่องนี้โดยเรื่องย่อเนี่ยเอาเรื่องคนทำก่อน
ครับ
ผู้กำกับที่หวนกลับมากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้คือพี่นุ้ยเชิญยิ้มนั่นเองเขาหายไปเป็น10
อ๋อ
ปีนะครับเรื่องราวของสัปเหน่อเป็นสัปเหร่อที่ประจำอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแต่หมู่บ้านแห่งนี้มีหลากวัฒนธรรมของคนที่มาอยู่ร่วมในหมู่บ้านนี้แต่เขาเหน่อหมดนะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ โอเค
นั่นแหละ
เนอหลากหลายที่นะครับเพราะฉะนั้นรับประกันความฮาปนความหลอนนะครับจนต้องขำกันตัวเกร็งแน่นอนพร้อมกับยกบรรดาดาวตลกโอ้โหมากหน้าหลายตามาไม่ว่าจะเป็นพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะครับเอเชิญยิ้มแอนนาชวนชื่นหน่อยเชิญยิ้มอรชรเชิญยิ้มโชเล่ดอกกระโดนแล้วก็อีกเพียบเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นบันทึกไว้เลยในมือถือนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้จะออกอากาศนะครับทางช่อง
ครับ
True4U หมายเลข 24 เท่านั้นนะครับ
ครับ
วันที่ 17 สิงหาคมนี้เวลา 18:40 น.ครับ
ส่วนวันนี้มีตัวอย่างให้ดูกันนะครับติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
ข้าพเจ้าจะขอกราบไหว้สัมภเวสีเพื่อเป็นการใส่ลำคองก็ดีเขาได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมและเวลาโทษให้แก่ทุกคนด้วยเทิน
คนเราอะนะ รู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายจะคิดมากไปทำไมอะ หลวงพ่อช่วยผมด้วยหลวงพ่ออีสาเมียผมมันตายแล้ว
คนตายไปแล้วก็อยู่คนละโลกกับเรา ปล่อยวางซะบ้างเถอะโยม
เรื่องนี้มันไม่ธรรมดาแน่นอนนี่ขนาดต่อหน้าต่อตาผู้ใหญ่มันยังมากระหนุ่งกระหนิงกัน
นอนลง
ยังไม่ง่วงค่ะอาจารย์
หมายถึงให้นอนลงอาจารย์จะทำพิธี ที่บ้านนอนอย่างนี้เหรอ หุ่นตัวเนี้ยศักดิ์สิทธิ์บิดตรงไหนก็ต้องเจ็บปวดตรงนั้น บิดซ้าย ซ้ายนี่ซ้ายนี่
ไปไหนอ่ะ
อันนี้มันขวา
ฉันล้อเล่นหลวงพ่อ ฉันยาฆ่าเชื้อสักเม็ดใหม่ ช่วยได้ เฮ้ย